สุขสำบายดีพี่น้องยามเช้า ขึ้นมาแต่สวน
แบตก่อน
ไปเก็บหมากโมน้อย
ข่อยบังแดดข่อย
อันนี้ก็กล้วยหอม
เอาขึ้นมาลวกใส่ผักเลย
แม่ใหญ่ทอง
บ่ทันได้แช่น้ำเกลือ
โอ้ยมันบ่สุกเด้บ่แม่นสิสุกง่าย
ต้ม กินป่นกบ
เก็บผักเก็บ ผักหอมขึ้นมาไว้กินกับป่น แม่ดีแทคเพิ่นสิป่นกบ แล้วก็ลงสวนแต่เช้าๆผมก็ถ่ายคลิป จักนั่นก็นี่แหละหมากโมน้อย บ่ได้ขายก็ได้ต้มพี่น้องเอ้ย
ป่นกบใส่กระปู
กบจะป่นหลายหลายกบมื้อน่ะจนเหลือ เป็นถ้วย
เบื่อในใส่ก็
ป่นกบกบกินเช้าพี่น้อง
ป่นกบ
เพิ่นไปขุดวานนี่ได้ได้ซาวโต ยี่สิบตัวหั่นเด้
สบายดีท่านผู้ชม
พอไก่ทองก็ได้อยู่ซาวห้า เพิ่นไปสุดก่อนน่ะฝากไปให้เมียเพิ่น แม่ไก่ทอง กับข้าวน้องดีแทค กินนำกันนั่นแหละ ลูกสาวไปโรงเรียนน่ะเด้อพี่น้อง มันได้อิหยังห่อข้าว
ซื้อเขาไปซื้อจามเอ็นกิน
มิง
ใหม่ละสองพันกีบ
แถวนี่นะ
ป่นกบใส่อีปู
ผักสดๆจากสวนเรา
กูได้เขาก็ลวกผัก
ลวกผักกาด กาดใหญ่
มันกูดเราจะเล่นน้ำ เป็นตาแสบเลย ตาแสบเลย
อืม ถ้าอยากป่นกบมาเด้อพี่น้อง
ป่นกบ
กินกับผักสดๆจากสวน
ป่นกบกินกับ
ผักข้างนอก
ผักเฮาก็งามคือกัน
แล้วแหละพี่น้องมาเด้อ ปั่นเช้าสองเฒ่ามัน
เอาหมูไปใส่น้ำเกลือก่อน เด้อโอเด้อ สองอัน
มามาพี่น้อง
โอ้แจ่วจ้ะนะ โอ้ย
พริกดิบเด้อ
ได้ค่ะ
มีป่นต้องพริกดิบดิ ตัดตุ๊
กินก่อนเจดำพี่น้อง
เจ้าว่าสิลงมาอยู่เจ้าของ
โอ้ย ลง กินก่อนเถอะเนาะ โสบอกหิวเหรอ
โอ้
โอ้ยล่างหาหกน้ำยังมีอยู่ ขี้แกบ เสาในล่าง มันละลายน้ำ
เอาแล้วบ่มีกี่แก๊ส
อืมเริ่มมีแล้วนะ ใส่อ่ะ มีครัวแล้ว
สีก็สีบ่ได้ มันมาแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำ สองเฒ่า
ลืมใส่เกลือปะนัวเนาะ
ลูกไปเบิดละ
อืม
บริเวณ
แซ่บ พี่ดำมันจะมาป่นกบจ้ะ
หืม กบประหลาดมันกบบ่ การมาพริกยิบ เอาไว้หัวแดงครับ อยู่ข้างนอก
ซี่ใส่ขี้หมูโคตรงามเลยพี่น้อง
เบอร์โทรบอกให้แม่มาขุด เมื่อกี้ ลงมาจากมือหนึ่ง เครื่องมือนะ มีอยู่พ่อกบอยู่บ่า
อ๋อไม่เป็นไร
บ่หลายเนาะ อืมอืมอืม อืม
อืม เอาไปกินเย็นๆห่อนครับ
มึงใช้ผูกง่วง คอยว่า
โอ้มันว่าปืน
มันไปแล้ว
เพราะว่าเขาปล่อยแต่เช้า ว่าเขาอยู่ไหน
มันเป็นเทิงห้อง มือบ่เห็นแบะลงมา
กระปุก
หืม บุกละ ในคลิปจะได้เนาะ
เรื่อยมาเอาเงินมา ยำบอกเรื่อย
ยังมาแต่เด็กกว่าเนาะ
มันปล่อยแต่เด็กนะ บอกเขาเว้ยลงมาแล้ว ว่าอย่างแบบพวกอย่างก็กลับไปไหน
ของเราเมื่อเนาะ เอาแลนอ้อมบ่
อืมมันหัวดียัง มันจะฉลาดพอแบะเนาะ คนเพิ่มมันก็แหละเล่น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 เอาส่วน บ่จากนัวบ่ได้ใส่เกลือ อยากจะกินข้าวจะค่ำ
อ้ายไปเลย ฟังกับยามั้ง
ฮะ
บ่ฟังกับยามั้งเป็นอะไร นะ
อ๋อ
มันนอนเหรอ มันนอนมันลวกปาก
ต้นไม้ทางนี้บ่ได้โหดร้ายมาก เข้ากันคัก เข้ามาห้อยๆหอมๆ
อืมมันต้องมา
เฮ็ดจะบ่ ฮะ นั่นเราคืออ่อนๆถึงได้ได้
ว่ามันคืออีนาย
หึ
ไปถามมาเสีย
บอกไป
พี่พี่
ตอนบุบจะเถื่อโว้ยสามปีอ่ะ เขาซื้อมันจะปักจ่อง
อืม โอ้ยก็แล้วไปส่ง พวกนี้
ภาพดอกมากินเห็นกะปิมันกองใหญ่ ลูกคือบอกไปขาบโนมาให้กูหลาบนะ โนหลายๆนะคะน้อง
มีน้ำไป ตัวเจ๊กเหงาเนาะ
เสียงเบะลงมา โอ้ ลงมาแล้ว อืมอย่างขับรถนะบ้าน เขาหนทางเป็น ประตูใบอัด
เออเออเออ
มาหรือเปล่า
เออเออรัดมาครับ
ยุบหน่อยเขาออกเขาบอกอัดให้ เขามาจะหลวงต้นกับท่านมันยังดอกบางท่านเป็นเป็นหมาเต็มต้นอยู่ อืมกินข้าวก็ได้ลูก ใครบ่ได้ประตูเฮือนประตูบ้าน อัดตลอด อืม หายจะเป็นเที่ยงหน้าบ้าน เที่ยงกันก่อน ด่ามันคือบ่หลายแบบด่า หืม มันก็เดืองอย่างนั้น
ล่างต้นตอกนะ
อืมต่อกันนะออก มามาทั้งกินทั้งเกา เขาว่าเขาเบี้ยจุกไก่ออกเมื่อเนาะ อืม เป็นดอกเลย
ของป้าแบบนี้แล้ว กะเดียวกันแล้ว
อืมปลามันหน่อย
เดี๋ยวมันที เราทีบอก เขาบอกให้เขาบงจริงอ่ะ
บ้ง
เขาจะไปเห็นนั่นนะ
กินลายอีเบิดเลย
อืมเฮ้ย
เป็ดเป็นน้ำมันหน่อยบ่ เนาะ อืม หัวมันออก
แล้ว ภาษาเหรอโซ่
ฮะ
ภาษาไปหมดแล้ว มันจะอุ้มไป อากาศเยอะเหรอวะ
เสียงจะตวนมากแล้ว มาหลายๆเลยพี่น้องเลย <laughs> มาจอดรถซ้ำเลยไหลแล้ว ไหลแบ่
มาคนเดียวมา มาสองแล้ว ร่างมันหลอกเออ เห็นอยู่แล้ว อืม อืมน้องน้องกินมันก็เห็นน่ะ นะ แล้วยามไม่ใช้ไม่กินอาหาร มาพอดีอ่ะ อืมราง
มาผู้เดียวเลย